นี่ชั้นสิบหกใช่ไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยว เนี่ยทำมาทำอะไรฮะเนี่ย
มาทำความสะอาดห้องให้กับผู้โชคดีของอิชิตันที่ได้คอนโด the river ริมแม่น้ำนะครับ ห้องอยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ หนึ่งหกศูนย์สอง หนึ่งหกศูนย์สามเนี่ย อ๋อหนึ่งหกศูนย์หนึ่งถูกต้องโอ้
Quella per me pari sono a quant'altra d'intorno, d'intorno mi vedo del mio cuore
กอดให้ก่อนแล้วอ่ะให้หน่อย
อ่า
meglio ad una che ad altre beltà.
มีอะไรอีกจะใช้ตันแมนอีกอ่ะ เอาอีกโอ้ย ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อ่ะ
Oggi questa mi torna gradita, forse un'altra, forse un'altra, domani lo sarà un'altra.
นอนเตียงนุ่มๆนิดนึงฮะนอนเตียง
โอ้ แล้วนอนยังไงเนี่ย ที่นอนยังไม่มา
อ๋อ
พรุ่งนี้ที่นอนวันศุกร์เขาจะมาก่อนวันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผู้โชคดีมานี่นุ่มแน่นอน
นอนได้เลยเคยอยู่ได้เลยครับหิ้วกระเป๋านอนได้ไม่ต้องพกอะไรมาแล้ว มาอีกแล้วนะครับ summer promotion ของอิชิตันรวยเปี้ยงรางวัลแห่งชีวิตส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับจับฉลากครั้งแรกเจ็ดมีนานะครับแจกคอนโดห้องนี้นะครับ the river ข้างแม่น้ำเจ้าพระยามูลค่าสิบล้านบาท แจกคอนโดห้องที่สอง กลางซอยทองหล่อห้อง duplex เคยห้อง duplex เคยห้องสองชั้นครับมูลค่าสิบห้าล้านพร้อมตกแต่งพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ได้เลยครับ ไม่อยู่ก็ปล่อยให้คนเช่าได้ทันทีวันที่แปดเป็นต้นไปก็จะแจกเบนซ์วันละหนึ่งคันนะครับ ทั้งหมดยี่สิบแปดคันนะครับแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ส่งก่อนบ่ายสองโมงนะครับห้าโมงเย็นรับ เอส เอ็ม เอส รู้ว่าผู้โชคดีเคยใคร ขอให้คุณโชคดีนะครับส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจับฉลากครั้งแรกวันที่เจ็ดมีนา เป็นต้นไปนะครับมูลค่ารวมแปดสิบสามล้านบาทนะครับขอให้คุณโชคดีนะครับเป็นผู้โชคดีได้รางวัลแห่งชีวิตผมจะไปแจกเองครับจะอุ้มคุณมานอนที่นี่เลยครับมาค้างเลยครับแล้วค่อยตัดสินใจว่า จะขายจะเช่าปล่อยเช่าหรือจะอยู่เองมูลค่าสิบล้านหนึ่งห้องสิบห้าล้านหนึ่งห้องรวมยี่สิบห้าล้านเบนซ์อีกยี่สิบแปดคันรวมทั้งหมดแปดสิบสามล้านบาท ขอให้คุณโชคดีครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายนะน้ำทุกคน
ฮะฮะ
เปิด
เอาหายไว้เอ๊ะ ดูดิตาย อ้าวสวนแล้วเฟอร์นิเจอร์กูเอา เอา
เดี๋ยวกระจกแตก
สับน้ำให้ครบกระจกแตกกูน่าจะ
ชิบหาย
เอ๊ะทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ
ช่วยไป
มึงทำน้ำ